บาสบิวโบพาพี่ธนินกินข้าวภัตตาคารชื่อดัง
เอาไปไงมาไงบาสบิวโบ
สวัสดี
พี่นุ้ย
เดี๋ยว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 
อะไรใครคือบาสบิวโบ
ก็นี่ไงบาสบิวโบนี่
ไม่ใช่ บาสบิวโบ
อ้าวถ้าชี้ถูกจะตลกเหรอ นี่เขายังแห่ไปแล้วมึงอยู่กับกูตั้งนานมึงไม่เคยแห่กูอย่างนี้เลย แต่วันนี้ต้องกราบขอประทานอภัยจริงๆเลยนะฮะวันนี้มีคนจองแล้วนั่งไม่ได้นะ
เฮ้ยพี่ วันนี้ผมพาน้องๆมากินอาหารจีนนะเนี่ยผมอยากกินติ่มซำ
ติ่มซำ
โอ้โหเฮียมาขนาดนี้จะมากินติ่มซำไหม
เอ่อกินไม่ได้จริงๆนะฮะคือมีคนจองแล้วลูกค้าพิเศษด้วยโอ้ยอาม่ามาแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ผมจะได้กินไหม
เดี๋ยวรอแป๊บเดียวนะบ้านนะแป๊บเดียว
ไปจัดการมาดิ
อาม่า เอ่อคือวันนี้ต้องขออนุญาตบอกก่อนนะว่าครอบครัวของบาสบีโบเขาอยากจะมาทานอาหารร้านนี้แบ่งกันคนละครึ่งโต๊ะได้ไหม
ได้ไหมคะ
ผมอยากนั่ง
มันได้ยังไงล่ะเขายิ่งใหญ่มาจากไหนอยู่ๆจะมาให้ร่วมโต๊ะกัน
ยูทูบเบอร์ฮะบาสบิวโบ
ยูทูบเบอร์พ่อทูบเบอร์แม่มึงไง มันไม่เกี่ยวหรอก
วันอาทิตย์นี้สามทุ่มครึ่งสามพี่น้องวุ่นวายสุด
ๆลงมือทานได้เลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนขอถ่ายก่อนขอถ่ายก่อนค่ะพี่นี่ถ่ายให้หน่อยสามคนค่ะ
โอเคจ้า
กินข้าวข้าวของกันเย้
มีน้ำจิ้มนะฮะสามรสด้วยกันนะครับมีน้ำหวานก็มีนะฮะแบบซีฟู้ดเขาก็มี เอาเก็บเลยนะฮะ
ตีมัน
ไอสัตว์ตีไม่เล่นมุกด้วย ไม่เล่นมุก